สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมจักรยานโบราณนะซึ่งหาได้ยากมากนะฮะที่นี่เป็น แหล่งเก็บสะสมจักรยานโบราณเลยนะชื่อว่าเฮือนรถถีบนะอยู่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับและที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็น จักรยานดับเพลิงนะฮะเรียกว่ารถดับเพลิงก็ได้นะเป็นจักรยาน สัญชาติอังกฤษนะครับผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ นี่ก็อายุโอ้โห ห้าสิบหกสิบ ปีเข้าไปแล้วนะครับสำหรับจักรยานคันนี้นะครับถูกสร้างขึ้นที่เมืองเบอร์มิงแฮมนะครับประเทศอังกฤษ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวปั่นนะครับพอปั่นแล้วจะมีเสียงหวอดังมากเลยนะครับแล้วก็นี่ที่เก็บ สายยางนะครับสำหรับ ใช้สูบน้ำนะครับ ในการฉีดดับเพลิง นะครับ นี่ครับจักรยานโบราณนะครับที่ไว้ใช้สำหรับ การดับเพลิงโดยเฉพาะเลยนะฮะถ้าใครสนใจมาดูได้ฮะที่เฮือนรถถีบนะฮะอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ
กี่ปีแล้วครับคันนี้ ร้อยกว่าปี